สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่ Angkhang กันอีกแล้วนะครับ อ้าวสวัสดีครับอีคิวซัง
ใช่ครับ
มาวันนี้อีคิวซัง พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ดอย Angkhang นะครับ โดยเฉพาะดอกซากุระญี่ปุ่นเนาะที่ตอนนี้อยากจะบอกว่า มันร่วงไปเยอะพอสมควรแล้วเนาะอีคิวซังเนาะ ฮะโน่นเดินนำไปก่อนนะฮะ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ก็วันนี้ถือว่านักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดูจากปริมาณรถที่จอดอยู่เนาะส่วนดอกซากุระที่บานอยู่ระหว่างทางนี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงบริเวณนี่สวนกลางแจ้งที่อยู่ติดกับสวนบอนไซนะครับ ที่อยู่ฝั่งด้านโน้นโน่น อาจจะพานำเสนอคือใครที่มาเที่ยวดอย Angkhang ช่วงนี้จะเจอ บรรยากาศนี่ ต้นนี้นะผู้ชมดู โอ้ ไปเที่ยวมาทางนี้ นี่ฝั่งส่วนฝั่งนี้ ที่เคยเป็นต้น เมเปิลเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่นิดเดียวเอง <laughs> ใบร่วงหมดแล้วไปให้คิวไปทางนี้ลูก นี่ท่านผู้ชมนอกจากจะมีซากุระสวยๆที่ยังคงมีให้เราได้ชมยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะฮะ โซนไม้ดอกแล้วก็กระหล่ำแฟนซีของเราก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับท่านผู้ชมดูโอ้โห ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะดูมุมนี้ สวยใช้ได้นะครับตัดกับสีดอกซากุระที่อยู่บนริมถนนด้านบน สวยใช้ได้เลยนะฮะนี่อ้าววิ่งใหญ่เลยวันนี้สวนทั้งสวนเป็นของอีคิวฮะ <laughs> นี่โซนนี้สามารถมาบอกรักได้นะ สวน I love you <laughs> you love I I love you <laughs> อ่ะนี่คิวไปมาทางนี้ครับนี่อยากจะนำเสนอคือต้นนี้ท่านผู้ชม ดูโอ้สวยไหมคิว
สวยมาก
หนูนกเต็มต้นเลยนะเห็นไหม โอ้ยต้นนี้สวยงามมากๆเลยครับโอ้ย
ไอ้ตกใจ
โอ้ยตกใจอะไรเหรอ ฮะ
นี่นะ
มีอะไรให้ตกใจด้วย นี่บรรยากาศต้นนี้โอ้โหดูท่านผู้ชม นกเต็มต้นนะฮะพี่คิวอย่าเปิดเขาไม่เปิดนะลูก เขาล็อกกุญแจเขาให้เข้าได้ข้างเดียวคือฝั่งนู้น วันนี้เขาไม่ได้เปิดฝั่งนี้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ชมบรรยากาศด้านในเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับว่าดอย Angkhang ตอนเนี้ยดอกซากุระญี่ปุ่นเนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะหรือเปล่านะฮะยังพอที่จะบานสวยแบบนี้อีกนานแค่ไหนแล้วก็จะเต็มที่เหลืออีก ประมาณกี่วันก็วันนี้จะมาพาไปอัปเดตเนาะว่าบรรยากาศข้างใน รอบๆนะครับระหว่างทางเข้าและทางออก เป็นยังไงบ้างนะครับตามมาชมกันเลยครับ ไปอีคิวซังเราพาไปท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ อดอกซากุระกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้มัน จะยัง คงสวยงามอยู่ไหมนะครับ จุดไหนที่มันร่วงไปเยอะแล้ว แล้วก็จุดไหนที่ยังคงสวยงามนะครับ พอที่จะมาถ่ายรูปสวยๆนะฮะ ว่า มันมีที่ไหนบ้างนะอีคิวเนาะ เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
ไม่ไปไหน
ฮะ
อีกอ่ะ
อะไรนะ
จะเลือกไปทางไหนอีก
จะเดินไปทางนู้นไงครับไปไปที่รถเราดีกว่าเดี๋ยวเราขับไปข้างในกันต่อ วันนี้รู้สึก อี คิว จะเริ่มมี เสมหะ แล้วก็น้ำมูกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม สงสัยหวัดถามหาอีกแล้ว อ่ะโอเค เราไปชมบรรยากาศภายในกันดีกว่าครับ ไปท่านผู้ชม บรรยากาศตอนนี้นี่ ตรงดอก ลูก ไหนแล้วว่าลูกพลัมของเราก็ยังคง บานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ กำลังสวยเลยเห็นไหมครับ เดี๋ยว บรรยากาศดีมากๆเลยครับเดี๋ยว นี่สีขาวๆแบบนี้เห็นไหม สวยไหมคิว
สวยมาก
สวยมากเลยเนาะแต่อยากจะบอกว่าถัดจากจุดนี้ลงไปที่ด้านหน้าของเราคือเคยเป็นโซนเอ่อ ซากุระนะฮะนี่ด้านหน้าของเราเนี่ยตอนนี้ มองเผินๆก็อาจจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าดูจากลักษณะก็คือ นี่ยังเหลืออยู่แค่บางต้นนะที่ที่ยังบานสวยอยู่อย่างต้นนี้ฮะนี่ แต่ นอกนั้นก็อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เลยนะฮะ มัน โรยไปเกือบหมดต้นแล้วนะครับโซนนี้ ถ่ายก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วเนาะอีคิวซังเนาะ อืมก็จะได้ประมาณนี้มาเราพาร์ทกันไปตรงบริเวณสวนแปดสิบเลยแล้วกันนะฮะตรงบริเวณสวน อ่าซากุระว่าตอนนี้ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับไปไปชมจุดนั้นเลยแล้วกันนะครับ อ๋อโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณก่อนถึง สวนแปดสิบนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าดอกบ๊วยของเราก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ถ้าใครมาในมุมนี้ก็จะเห็นป้าย นี่ฮะ บอกว่ามันคืออะไรมันคือแบบไหนมันคือต้นยังไงนะฮะแล้วให้ผลผลิตยังไงบ้างนะครับก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่ บ๊วยที่นี่นะครับที่เห็นเป็นสีสีชมพูแบบนี้เขาจะไม่ให้ลูกนะครับจะให้แต่ดอกอย่างเดียวส่วนต้นที่ให้ผลผลิตคือต้นที่สีเขียวๆข้างล่างนู่นนะครับนี่ ตอนนี้ ดอกโอ้ข้างล่างดอกเต็มเลยที่นู่นต้นข้างล่างมีอยู่ต้นเดียวทำไมต้นนั้น เพิ่งออกดอกโอ้โหดอกสวยมาก มันซ่อนอยู่ข้างในแต่ไม่เป็นไรนี่ต้นที่เราเห็นนั่นคือต้นโอ้โหมีนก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 โอ้โหนกสวยมาก
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยนกนกนกอะไรนี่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 อ๋อไม่รู้ว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะไปแล้วไปแล้ว เล็กตัวเล็กตัวโอ้สวยจังเลยน้อยคิวเนาะ อันนี้อยู่กับธรรมชาติได้เห็น บรรยากาศนกที่อยู่ใกล้ๆตัวเราแบบนี้ ดูแล้วมันมีความสุขดีครับ ปลูกฝังให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้ว่าเราควรอยู่ ร่วมกับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้เป็นยังไงบ้างเนาะนี่ไฮไลท์อีกมุมหนึ่งก็จะอยู่มุมนี้ท่านผู้ชมตรงบริเวณหน้า สโมสร Angkhang นี่ต้นนี้กำลังบานสะพรั่งเลยท่านผู้ชม
เขาทำอะไร
สวยมากนี่ถ่ายรูปไงลูก นี่ฝั่งนี้คือสวนแปดสิบดอกไม้เริ่มสวยแล้วนะครับ นี่
แม่แถวน้ำมัน
เออไม่รู้เหมือนกันนี่ฝั่งนี้สวนแปดสิบต้นไม้เริ่มสวยแล้วนะท่านผู้ชมดู เฮ้ยเดี๋ยวเรามาเดินกันรอบหน้าแล้วกันวันนี้เรามาอัปเดตดอก ซากุระญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนี้มันยังคงเหลือให้เราโทรถ่ายแบบสวยๆหรือไม่นะครับ วันนี้ท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มุมนี้ ใบเริ่มแซมเยอะแล้วนะครับเหลือดอกไม่ค่อยเยอะแล้วนะ เนาะ อืมไม่ได้มาแค่ สามสี่ วันเองนะท่านผู้ชมดู ดอกไม้ของเราเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนไปทางที่อ่ามันเริ่มเขียวขึ้นนะท่านผู้ชม นะขออนุญาตจอดรถก่อนแล้วกันนะครับ เอาจอดรถมุมเดิม จอดรถกันก่อนครับ มาเราถึงบริเวณสวนแปดเอ้ยไม่ใช่สวนซากุระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอีคิวเนาะไปเราไปชมบรรยากาศ
ไอ้ปวด
อืมนะดูมีความสุขไหมล่ะครับดู บรรยากาศตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นบรรยากาศสีเขียวแทนสีชมพูไปหมดแล้วดู โอ้มุมนี้ก็เป็นสีเขียวอมเศร้าๆไปแล้ว
อ้าวมันหมุนไม่ได้เหรอ
อ่าน่าเสียดายมากๆเลย ใช่เนี่ยมุมนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับต้น
อ้าวคืออะไรเสาไฟ
ไหน เออมาทีไรก็ถามนะเสาโทรศัพท์ครับ
เสาโทรศัพท์
ใช่ไปเราเดินฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ยังไม่เคยพาท่านผู้ชมมาเดินเลยเนาะไอคิวเนาะนี่เราเดินเลย
ไปดูน้ำไป
อ่ะไปทางนี้เดี๋ยวพาไปดูน้ำตกฝั่งโน้น อ่าเดินตามถนนนี้ นี่โซนนี้นะครับนี่ยังมีซากุระ สายพันธุ์ไต้หวันนะครับที่ยังคงบานเต็มต้นอยู่นะครับนี่มันเพิ่งเริ่มทยอยบานด้วยนะท่านผู้ชมโซนนี้ นี่โอ้นี่ฮะมุมที่ พี่ๆเขากำลังถ่ายรูปกันเห็นไหมครับดู มันยังสวยอยู่นะครับเวลาที่จะมาถ่ายมุมนี้สวยๆก็คือช่วงเวลานี้แหละแสงกำลังดีท่านผู้ชมดู โอ้ นี่ฮะ
ที่ไหน
นี่ ตอนนี้ยังสวยอยู่เลยอีคิวเนี่ยดอกเพิ่ง
ว้ายแต่ไม่เจอ
บาน เนาะอีคิวเนาะเนี่ยตอนนี้ดอกเพิ่งบานแล้วอย่าไปจับอย่าไปจับ มาทางนี้นี่นี่นี่มาดูดอกนี่
เขาพี่ขับใครอ่ะ
โอ้ผ้าปิดปากใครไม่รู้เราไม่ต้องไปจับมันเป็นสกปรก ไปไปทางนี้เดี๋ยวพ่อพาไปดูน้ำตก <laughs> เกือบละเกือบไปเจอจับแมสของเขาละนี่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็
นั่นมัน
อ่าอย่าลืมเก็บกลับไปด้วยแล้วกันนะครับมันดูแล้วไม่สวยงามตา <laughs> นี่มาโซนนี้ยังคงสวยอยู่นะครับนี่มุมนี้ต้นซากุระของเราก็ยังคงเป็นดงซากุระอยู่นี่
เห็นไหมเดินไปแล้ว
โอ้ สวยงามสวยงามอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้วอ่าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้จะสวยอยู่ไหม อ่าตอบได้เลยนะครับว่ามันยังสวยแล้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปให้เราได้ถ่ายหลายๆมุมอยู่นะครับอย่างมุมนี้ก็ยังคงถ่ายได้อยู่นะนี่เห็นไหมครับอย่างในภาพที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยมุมนี้ยังสามารถ ยืนแล้วก็ถ่ายภาพ แบบสวยๆได้นะครับท่านผู้ชมนี่ไป อีคิวพาเดินไปเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาครับอีคิวอยากเห็นน้ำตกครับ นี่อีคิวยังไม่เคยเห็นน้ำตกเลยเดี๋ยวจะพาอีคิวไปดูน้ำตกใกล้ๆอยากเห็นใช่ไหม เดินนำไปก่อนแล้วนะ นี่ นี่เห็นไหมอุ้ยแม่เกือบจับกบครับ <laughs> เป็นไงเกือบล้มใช่ไหม อู้เห็นไหมลำธารเดี๋ยว วันไหนว่างๆที่บรรยากาศดีๆเดี๋ยวผมพาอีคิวไปเที่ยวน้ำตก ที่นี่เรามีน้ำตกด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่มันมีน้ำตกด้วยนะครับ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่เอาละครับตื่นเต้นนานละนี่ ได้เจอของจริงละนะแม่น้ำตกสวยไหม สวยไหมครับ
สวยมาก
ฮะ สวยไหม อย่าจับน้ำนะ อยากจับน้ำนะ ถ้าจับน้ำเดี๋ยวแม่เด จะบ่นอีกละ
ไม่เรา
น่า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 อดเป็นไม่ได้ครับ
เย็นมากเลยอ่ะ
ฮะ มันเป็นยังไง จับอีกทีสิ ปรับจับอีกทีสิ เอ้ย อย่าเอาสวางลงไปขึ้น บอกให้จับน้ำไม่ใช่จับหินไปไปไป
เฮ้ยมันตกมาเยอะจังอ่ะ
เอามันตกมาเยอะจังเลย
มันจะพาให้ดู
ไปไปทางนี้อีคิว ไปโลก พาท่านผู้ชมไปอัปเดตก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ เห็นน้ำไปไม่ได้แล้วครับนี่ความชอบ
เราจะไปขึ้นบันได
ใช่ขึ้นบันไดไป ไปเดินขึ้นไป
เหลือเรา
ขึ้นไปเลย อ่า นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
เราไปดูขึ้นไปดูไม่ไปดูอ่ะ
ดูไป อ่ะไปขึ้นไป ดู นี่มุมนี้ยังมี เขาเรียกว่า มุม ดอก กระหล่ำแฟนซีนะครับให้เราได้ชมแบบสวยๆอยู่นะท่านผู้ชม ดู เดินขึ้นมาสามารถเดิน อ้อมได้นะ
เล่นผ่านมาแล้วรู้เลย
อะไรเหรอ
ผ่านมาแล้วอีกอ่ะ
ไปงั้นเราเราพาท่านผู้ชมไปชมจุดอื่นกันต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าจุดอื่นมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ที่แน่ๆมุมถนนฝั่งขาออกยังคงสวยอยู่นะครับมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็สวยยังไงรอติดตามรับชมต่อจากนี้ได้เลยครับไปท่านผู้ชมไปชมกันครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณ ถนนฝั่งขาออกแล้วนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าโน่นนะมุมที่เราเห็นก็คือถนน ตลอดเส้นนะฮะตั้งแต่มุมนี้ยาวไปถึงตรง เอ่อเรือน ผัก Angkhang ของเราที่นี่นะฮะ มันเริ่มที่จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอมเขียวอ่อนๆไปซะแล้วนะครับเดี๋ยว โอ้โหอยากจะบอกว่าปีนี้ มันร่วงเร็วมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่า ดูว่าเหลือแต่ซากุระสายพันธุ์ ไต้หวันนะครับที่ยังคง บานเยอะอยู่นะครับแล้วก็ซากุระญี่ปุ่นบางต้นที่บานช้านะครับนอกนั้นอย่างที่โซนนี้ที่เห็นก็คือ ใบเขียวเริ่มออกเยอะแล้วนะครับ Angkhang ตอนนี้ ซากุระญี่ปุ่นของเราอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าขาลงแล้วนะครับขาลงก็หมายถึงว่าเขาเริ่มที่จะ ร่วงแล้วก็ใบเริ่มแซมเร็วขึ้นเนื่องจากว่าได้รับปริมาณน้ำฝนช่วง ประมาณ ต้นเดือนที่ผ่านมาเนาะ เลยทำให้ ปีนี้เขาบาน ค่อนข้างที่จะบานช้า ออกดอกเต็มที่แล้วก็ร่วงเร็วเนื่องจากว่าช่วงที่เขาบานเต็มที่อ่ะโอ้โหแต่มุมนี้สุดยอดท่านผู้ชมดู สวยไหมครับ โอ้โหมันบานเต็มต้นเลยโซนนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากประเทศไต้หวันนะครับสีชมพูที่ยังคงเห็นอยู่ตรงนี้นี่ ส่วนต้นที่ มีแต่ใบแล้วตอนนี้กลายเป็นซากุระญี่ปุ่นที่ร่วง แล้วก็ร่วงไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับดูบรรยากาศตอนนี้ จะเริ่มเป็นฤดูสีเขียวแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าดอกไม้ตรงบริเวณ สวนแปดสิบก็ยังคงสวยอยู่นะครับเนี่ย บรรยากาศ ค่อนข้างที่จะดีใช้ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศฝั่งด้านบนกันต่อ มาไปยาวๆเลย สตาร์ทเครื่องกันเลยครับ ไป นี่ ไหนๆก็มาแล้วลุยฮะลุยนี่แบบสดๆยาวๆเลย อืมแปลงบ๊วยของเรานะครับก็ยังคงสวยงามนะ น่าเที่ยวมากนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าใบมันจะร่วงเอ้ยไม่ใช่ดอกมันจะร่วงนะครับแต่ใบแซม แต่มันได้บรรยากาศเหมือนต้นไม้ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะฮะโย เป็นยังไงบ้างล่ะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับเด้อ โอ้ อันนี้โซนนี้ยังคงสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ว้า แต่ว่าแดดหายไปละ ไม่เป็นไร
ฉีดยา
ใช่ ฉีดฮอร์โมนครับฉีดฮอร์โมน นี่บรรยากาศตอนนี้โอ้สวยงาม บรรยากาศดีครับ น่าเที่ยวอยู่นะครับดอกไม้สวยอยู่ ดูครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ยังคงสวยงาม น่าเที่ยวเหมือนเดิมครับดู นี่ ยิงบรรยากาศยาวๆโอ้นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมดูบรรยากาศพี่คิวเห็นข้างล่างนั้นไหม โอ้ ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆคือ ดอกลูกไหนลูกพลัมนะครับบานเต็มต้นเลยโน่นพี่คิวทางโน้นอ่ะเห็นไหม ขาวไปหมดเลยเนี่ยโอ้สวยงามมาก
ตอนนั้นก็มีเขิบนั่นอ่ะ
ๆอ๋อ
ฉีดยา
ใช่ ดูต้นนี้ก็สวย อ๋อภายในแปลงทดลองนี่ยังคงสวยอยู่นะครับท่านผู้ชม ดู เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆ นี่บรรยากาศตอนนี้ประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โซนนี้ยังคงสวยอยู่นะครับถ้ามาก็ยังคง เอ่อได้เห็นบรรยากาศดอกซากุระญี่ปุ่นอยู่นะครับซึ่ง เขาก็บานมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับสำหรับดอย Angkhang ที่นี่นะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนยาวมาจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยก็ใช้เวลาบาน เกือบเกือบเดือนแล้วนะฮะนี่สำหรับใครที่จะมาตอนช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาชมต้นนี้สวย โอ้โหบานต้นเลย ซากุระญี่ปุ่นนะต้นเนี่ยนี่ส่วนต้นที่เราเห็นนี่คือซากุระประเทศไต้หวันนะครับ ซากุระเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> สวยเหมือนกันดอกเข้มด้วยนะนี่ ไปเราไปปิดคลิปกันด้านบนดีกว่านะครับ ไปอิคิวซัง
ไปตั้งแต่ผู้หลัง
ได้เวลากลับกันแล้ว โซนนี้ดอกไม้กำลังจะเริ่มบานนะครับ นี่ ดอกซากุระ สายพันธุ์ไต้หวันนี่ดอกซ้อนสวยงามมากๆเลยท่านผู้ชม ดู โอ้ สีสดมากๆเลยครับดูฮะสดมากๆเลย นี่อิคิว
ไปกินน่ะหลามา
ดู นี่บรรยากาศประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูสวยงามตามท้องเรื่องครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศ
ไม่รู้อ่ะ
ดอกซากุระนะฮะที่อยากจะบอกว่าดูอะไรครับ มันคือดอกอะไร อันนี้เขาเรียกว่าดอกลักเล่ครับ
รักเล่นั่นมีอี
อันนี้อันนี้เหรอ อันนี้เขาเรียกว่า ลิ้นมังกรครับ
ลิมังกร
ใช่ครับ นี่ท่านผู้ชม
นี่ คือ
ไหนไหน อันนั้นก็ดอกลักเล่ครับ
มา เลย
ใช่
มีหมดเลย
มีหมดเลยนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมใครที่มาเที่ยวช่วงนี้ก็ยังคงเห็นดอกซากุระญี่ปุ่นแล้วก็ซากุระไต้หวันที่ยังคงบานสะพรั่ง แล้วก็โรยไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ก็เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับก็หายไปราวๆเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสวนซากุระของเราที่อยู่ตรงบริเวณหลังสวนแปดสิบตอนนี้ส่วนมากนะครับเป็น ใบไปหมดแล้วนะครับใบแซมเกือบเต็มพื้นที่แล้วนะฮะเหลือซากุระสายพันธุ์ไต้หวันเท่านั้นที่ยังคงบานเป็นสีชมพูให้เราได้ชมอยู่นะครับจุดอื่นถนนฝั่งขาออกอ่าฝั่งขาออกยังคงสวยงามนะครับดอกไม้เต็มอยู่นะฮะ ยังคงสวยบานสะพรั่งอยู่นะครับถึงแม้จะร่วงไปบางต้นแล้วก็ตามเนาะอ่ะสรุปคร่าวๆนะครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะฮะดอยอ่างขางล่าสุดมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่าดอกซากุระญี่ปุ่นตอนนี้ บาน เยอะเดี๋ยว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 จะหนีบมือมานี่ลูก แฮ่เดี๋ยวมันหนีบมือเดี๋ยวมันหนีบมือ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมสวยงามอยู่นะครับใครที่มาเสาร์อาทิตย์นี้รับรองว่าได้เจอแบบสวยๆแบบนี้แน่นอนนะครับนี่ อ่าเป็นไงบ้างครับนี่ยิ่งมุมนี้นะครับยังเป็นสีชมพูนะมาถ่ายรูปกันแบบสวยๆได้อยู่นะครับ หลายๆต้นนะครับยังคงบานเต็มต้นอยู่อย่างต้นที่เราเห็นด้านหน้านี่เห็นไหมฮะยังคงบานสะพรั่งอยู่มาอีคิวซังมาลาท่านผู้ชมก่อนลูก มานี่แล้ว บรรยากาศก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมดูฮะ นี่บรรยากาศวันนี้ก็อีคิวซังก็มาเก็บบรรยากาศยามเย็นให้ทุกท่านได้ชมกันนี่ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านี่อีคิวซังครับ จะกลับหรือยัง กลับหรือยัง แหมไม่สนใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าอีคิวซังจะพาไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้อย่าลืมกดติดตามมาแล้วนะครับ
กดติดตามกดแชร์
ให้อีคิวซังด้วยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้า
บ๊ายบายที่น่าใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อี คิว ซังขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับถนนอุโมงค์ซากุระโซนนี้ยังคงสวยอยู่รอให้ทุกท่านมาเยือนอยู่นะครับมาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่บานฟูสวยเต็มที่แล้วก็ตามแต่ที่แน่มองด้วยสายตายังคงสวยงามอยู่นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ อี คิว ซัง
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับเรารอรออีกทีนึงสวัสดีครับ อ้าวรอรออีกทีนึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเราเจอกันใหม่นะครับ